บอกไม่แตกแถวเป็นไปตามนั้นนะครับ
นะ
เป๊ะ
ทีนี้
ครับ
ออกมาแบบนี้แล้วอาจารย์เคยวิเคราะห์ว่าอะไรนะนายใหญ่ใช่ไหมจะเอาสภาสูงด้วยแล้วก็คุณสมชายเป็นว่าที่เสร็จแล้วมันพลิกไปขนาดนี้แล้วกลายเป็นขั้วสีน้ำเงินมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ้าแต่นิดนึงค่ะอาจารย์คะแต่
เออ
ครับ
เราก็เห็นภาพไงเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา
ใช่ เออ
นะ
ครับ
คุณทักษิณ
เออ
ไปตีกอล์ฟไป
ครับ
ครับผม
ร้องเพลงชื่นมื่นกับคุณอนุทินด้วยอันนี้จะ
อ๋อโอเค
ครับ
เกี่ยวข้องไหมคะอาจารย์
โอ้ยเกี่ยวข้องกันแน่นอนครับคุณแอนคุณเป้ง
<laughs> ครับผม
ค่ะ
คือเรียนตรงๆนะครับว่าถ้าเราย้อนเหตุการณ์นะครับมันเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วใช่ไหมครับคือวันที่
ค่ะ
18 นะฮะ
ครับ
คุณอนุทินเนี่ยออกมาประกาศเลยว่าไปพบท่านนายกมา แล้วก็บอกว่าไม่สบายใจเรื่องกัญชา
อืม
แล้วก็มาบอกด้วยว่าพร้อมจะโหวตสวน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับที่สำคัญคือมาพูดออกสื่อ
อืม
มันก็แปลว่างานนี้ก็คือยื่นคำขาดแล้วครับ ว่าจะอยู่ด้วยกันไหม
อ่า
ครับ
นะครับว่าจะเปลี่ยนไหมจะเอากัญชาเข้าไปเป็นยาเสพติดจะเลิกไหมถ้าไม่เลิก
ค่ะ
ครับผม
มีเรื่อง
อื
นะครับ
ม
คำถามคือว่าท่าทีแบบนี้เนี่ยครับมันไม่เคยปรากฏมาก่อน
ค่ะ
ที่ผลการเลือกสวจะออกมา
ครับ
นะครับแต่พอกกต.ประกาศรับรองผลปุ๊บเนี่ยนะครับคุณเป้งกับคุณแอนก็เห็นแล้วครับว่าโอ้โหราศีของพลพรรคภูมิใจไทยนี่ออร่าประกาย
ผ่องเหลือเกิน
ครับ
นะครับ ออร่าประกายครับเพราะว่าอะไรครับยึดสภาสูงไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่าครับผม
นะครับแล้วเราก็เลยต้องเห็นนายใหญ่เนี่ยนะครับต้องวิ่งไปถึงปากช่อง
อืม
อืม
นะครับหลายท่านบอกว่าเอ้ยไปจัดรัฐบาลใหม่หรือเปล่าไม่ต้องจัดเพราะเศรษฐายังอยู่แต่ถ้านายใหญ่ไม่ไป
ครับ อืม
ต้องบอกว่า เจ๊งแน่นอน
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับชั่วโมงนี้นี่นะครับ ไปทะเลาะกับเนวินชิดชอบเนี่ยนะครับนายใหญ่ตายสถานเดียว
อื
อ๋อ
ม
นะฮะแล้วเมื่อเช้านี้คุณเป้งกับคุณแอนก็เห็นคะแนนมีใคร
ครับผม
ค่ะ
ต้องสงสัยไหมครับ
โอ้โห
159คะแนนครับ
159
แบบพร้อมเพรียงมากอาจารย์ฮะ
ค่ะ
159คะแนนนี่ต้องเรียกว่า3ใน4ครับ
ค่ะ
ครับผม
3ใน4ครับเกิดมากกว่า3ใน4นะครับคำว่ามากกว่า3ใน4ก็แปลว่าสภานี้นะครับก็กลายเป็นสภากินรวบ ของสีน้ำเงิน
อืม ครับ
หรือผมขอเรียกวุฒิสภาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่าเนวินสภา
อื
ค่ะ
ม
นะครับก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับผู้กำหนดคือคุณเนวินชิดชอบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจโมเมนตัมทางการเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็จะรู้เลยว่าทำไมวันนี้ก่อนการประชุมครม.
นายกเศรษฐาถึงต้องถอยเรื่องเอากัญชาเข้ายาเสพติด
ค่ะ
อืมครับผม
นะครับมีการเชิญรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งเป็นรัฐมนตรีมากที่สุดในประเทศไทย10กว่าครั้งเนี่ย
อืม
ครับ
วันนี้คนเป็นรัฐมนตรี10กว่าครั้งต้องยอมถอยครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
ต้องยอมถอยครับเพราะถ้าไม่ยอมถอยเนี่ยนะครับ รับรองว่าการทำงานของรัฐบาลการทำงานของนายใหญ่โดยเฉพาะ การกลับบ้านของคุณยิ่งลักษณ์นี่วุ่นวายแน่
อ
อื
ื
ม
ม
นะครับรับรองว่าจะกระทบเป็นลูกโซ่เพราะชั่วโมงนี้นะครับพอกลายเป็นเนวินสภาองค์กรอีกองค์กรอิสระมาจากไหนครับก็มาจากเนวินสภา
ค่ะ
โอ้ แหมเกมเปลี่ยนอีกแล้ว
นะครับ แล้วมันจะเหลืออะไรครับสำหรับการทำงานการเมืองของนายใหญ่และพลพรรคเพื่อไทยต่อไป
โอ้โหอาจารย์พูดถึง
อืม
ครับ
คุณเนวินนี่แกผมก็นึกว่าแกวุ่นกับการเตรียมทีมบุรีรัมย์สู้ศึกไทยลีกอยู่นะครับเนี่ย ฮะจริงๆจริง
ก็
ฮะ
ผมเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเขาเรียกว่าแสดงศักยภาพนะครับของ
ฮะ ฮะ อืม
คุณเนวิน
ครับผม
นะครับซึ่งผมเคยบอกแล้วว่ามีหลายท่านโทรมาถามผมว่า
ครับ
ประธานวุฒิสภากับรองประธานจะเป็นใครผมบอกผมไม่ทราบหรอกถ้าใครอยากทราบให้ไปถามคุณเนวิน
ค่ะ
อืมครับผม
นะครับแล้ววันนี้คำตอบออกมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าพอเป็นคุณมงคลสุรสัจจะคุณมงคลก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะครับเราก็ได้เห็นเลยว่าตัวแทนของผู้มีอำนาจอันดับหนึ่งสีน้ำเงินก็คือประธานวุฒิสภาคุณ
ค่ะ
ครับ
มงคลสุรสัจจะ
อืม
ส่วนตัวแทนของผู้มีอำนาจอันดับสองในพรรคภูมิใจไทยนะครับกำลังนับคะแนนกันอยู่ก็คงจะเป็นพลเอกเกรียงไกร
นี่ตอนนี้คะแนน ใช่ค่ะ ตอนนี้คะแนนนำเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ นำอยู่
ฮะ
นำโด่งคนอื่นมาเลยค่ะ
ครับ ฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาดูกันครับว่าคุณมงคลได้159พลเอกเกรียงไกรได้100เท่าไหร่แต่
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่
อื
นะครับ
ม
อืม
คราวนี้ในการเลือก ประธานกับรองประธานวุฒิในรอบนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า พลังเสียงที่ไม่ใช่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก40กว่าท่าน
ครับ
ค่ะ
อ่า
นะครับก็คือเอาของอาจารย์นันทนา19มาบวกกับของคุณหมอเปรมศักดิ์
อ่าครับ
ค่ะ
ครับ
13แล้วก็บวกกับท่านที่ไม่ลงคะแนนแล้วก็บัตรเสีย
บัตรเสียอีก
อืม
9 นะก็จะรวมกันได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
41ท่าน นะครับซึ่ง41ท่านนี้จะบอกว่าสิ้นไร้ไม้ตอกเลยก็คงไม่ได้
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าที่ยื่นตรวจสอบคุณเศรษฐาอยู่ก็40สว
ครับ
นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเสียงข้างน้อย41ท่านเนี่ยก็รวมกันไว้ให้ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ยังพอที่จะทำอะไรได้บ้าง
อ
อ๋
นะครับ
ื
ยัง
อ
ม
พอจะตรวจสอบได้ยังพอจะยื่นกระทู้ได้นะครับยังพอจะยื่นญัตติได้แต่เรื่องใหญ่ๆตอบเลยไม่มีทาง
อ๋อ ครับผม
เช่น แก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับแบบที่พวกสีส้มบอกจะต้องแก้ได้ทุกมาตรา
ค่ะ
ลืมไปเลย
ครับ
ไม่ได้แน่ๆไม่มีทางได้เห็นแน่ๆ
นะนิรโทษกรรมรวม
ค่ะ
112เลิกพูด
ครับ
อันนี้ทางภูมิใจไทยเองเขาก็ยึดหลักตรงนี้อยู่แล้วว่าไม่รวมอยู่แล้ว
นะ ครับ ใช่ครับเสนอให้มีสส สภาเดียวเลิกฝัน
ครับ
ค่ะ
อ่า
เรื่องจริงมีเรื่องเดียวคือก้าวไกลถูกยุบอันนี้เรื่องจริง
อ๋อโดนยุบไม่แน่แล้วครับผม
เออ
ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นว่าทำไมผมถึงเรียก วุฒิสภาชุดนี้ว่าเป็นสภากินรวบ
ค่ะ
นะครับหรือว่าเนวินสภา
อืม
อื
ครับ
นะครับ
ม
ครับ
ค่ะ
อ่า
คือจะเรียนว่า
อือฮึ
วุฒิสภาชุดนี้พอเป็นสภากินรวบขึ้นมาเนี่ยครับ ปัญหาที่มันจะเกิดก็คือว่ามันจะ ไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชน
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะแน่นอนว่าประชาชนเนี่ยนะครับก็เห็น250สวมาก่อนก็ลักษณะเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
นะครับเลือกองค์กรอิสระ ก็มีประเด็นเรื่องพวกพ้องต่างๆ นะครับพอเลือกเข้าไปก็เป็นปัญหาเรื่อง double standard บ้างอะไรบ้างนะครับชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เห็นกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับอืมอืม
หรือแม้กระทั่งการโหวตกฎหมายอะไรต่างๆที่ เหมือนกับมีคนคอยกดสวิตช์
ครับ
นะครับ ถ้าเราจำได้เนี่ยอาจารย์พรเพชรเนี่ยครับประธานวุฒิสภาท่านที่แล้วเนี่ยเคยได้ฉายาจากนักข่าวรัฐสภาว่าอะไรครับหัวตอรอออเดอร์
ครับ
อื
โอ้โห
ม
ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมงคลก็น่าจะเดินซ้ำรอยหัวตอรอออเดอร์นี่แหละ
ครับผม โอ้อย่างนั้นเลยแหละฮะโอ้
นะครับอันนี้ฉายาแบบนักข่าวรัฐสภาเขาตั้งให้อาจารย์พรเพชรเลย
ครับผม
ค่ะ
นะครับซึ่งวุฒิสภาแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน
อืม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 
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ทำให้นะครับการทำงานการเมืองของ พลพรรคสีน้ำเงินซึ่งจะดันคุณอนุทินเป็นนายกในปี 2570 นะครับอันนี้มันก็จะ
อืม
มีอุปสรรคเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยมันไม่ใช่การมาลงคะแนนแบบสวเลือกกันเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่มันเป็นการลงคะแนนแบบทุกคนนะครับมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งแบบเปิดเผย
อืม
ครับ
คราวนี้ถ้าพรรคภูมิใจไทยต้องการที่จะขึ้นไปเป็นผู้นำแทนพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับอันนี้แหละมันจะเป็นปัญหา
เนี่ยแหละกำลังจะถาม
อ๋อ
นะครับ
อาจารย์เลยว่าพอเนี่ยได้ครองสภาสูงแบบนี้จะทำให้บทบาทของภูมิใจไทยเปลี่ยนไปน่ากลัวมากขึ้นสำหรับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าคะ
ครับ ต้องเรียนว่าในแง่การต่อรองอำนาจในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเกิดเขามี
ค่ะ
power เพิ่มขึ้นแน่
ครับผม
นะครับ แต่ power ที่เพิ่มขึ้นมันไม่ได้แปลว่าจะครองใจประชาชน
อ่าครับผม
นะครับ เพราะถ้าการทำงานของ สภากินรวบเนี่ยนะครับยังเป็นไปลักษณะหัวตอรอออเดอร์เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้ใจประชาชน
ครับ
นะครับและเมื่อไม่ได้ใจประชาชนเนี่ยพอไปลงเลือกตั้งในระบบเปิดเนี่ยนะครับโอกาสจะประสบความสำเร็จที่จะไปเอาชนะพรรคก้าวไกลเขาเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ายาก
อ๋อครับผม
นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยผมก็ถึงเรียนครับว่าจนถึงนาทีนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในระหว่างการเลือกรองประธานวุฒิสภาท่านที่1ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับอืม
ก็อยากจะเรียนไปถึงพี่เนวินในฐานะที่ผมก็เคยทำงานร่วมกันกับท่านเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนอยู่ที่กระทรวงเกษตรเรื่องไข้หวัดนกเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะเรียนว่าที่ยังมีเวลาครับที่เลือกรองประธานคนที่2เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
อืม
น่าจะ ให้โอกาสกลุ่มอื่นเขาขึ้นมาเป็นรองอันดับ
อื
อื
2นะครับ
ม
ม
เพื่อทำให้สังคมเนี่ยนะครับยอมรับ การทำงานของ
ครับ
วุฒิสภาสีน้ำเงิน นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าสร้างบรรยากาศตรงนี้ได้นะครับผมคิดว่า เส้นทางเป้าหมายทางการเมือง นะครับที่ตั้งใจไว้เนี่ยก็มันก็จะราบรื่นขึ้นนะครับ
อืม
ครับผม
แทนที่จะยุ่งยากขึ้นแบบที่เราเห็นนะครับ
อืม ทีนี้ถ้ามองย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์เรียกนายใหญ่ว่าโอเคกลับมาแล้วก็เป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยนะครับทำสามารถที่จะดีลหรือว่า
ครับ
สามารถเดินเกมตรงนั้นตรงนี้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยพอขั้วมันเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินถ้าเรามองกันแบบตรงไปตรงมาว่าที่มาของสวชุดที่แล้วที่มาขั้วใหญ่ของรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยเป็นรัฐบาลทหารถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่ทำให้
ครับ
ขั้วอำนาจเดิมเลือกที่จะเปลี่ยนขั้วอำนาจไปหาภูมิใจไทยครับ
คือเรียนตามตรงนะครับว่าพอจัดการพวกก้าวไกลได้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็เหลือแต่นายใหญ่กับภูมิใจไทย
อื
นะครับ
ม
อืม
แน่นอนว่าขั้วอำนาจเดิมเนี่ยก็มีความหวาดระแวงนายใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ่าครับผ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเห็นว่าพวกก้าวไกลเนี่ยคือศัตรูอันดับหนึ่ง
ม ครับ
นะครับที่อันตรายกว่านะครับและแน่นอนว่าก้าวไกลก็กำลังจะถูกกำจัดในวันที่7สิงหาคมนี้
อ่า ครับ
นะครับดังนั้นจึงต้องมีการมาจัดระเบียบใหม่ นะครับมีการมาจัดระเบียบใหม่ภายในปีกเดียวกันเองซึ่งเราก็ได้เห็นเลยว่าออร่าสายสีน้ำเงินเนี่ยคือพรรคการเมืองซึ่ง
อืม
มีความสดใสมีห่างเช้งขึ้นมา
ครับ
อืม
นะครับแล้วเมื่อเอามาประกอบกับจำนวนสวที่วันนี้ถล่มทลายนะครับ159เสียงในการเลือกตำแหน่งประธานวุฒิสภาเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ห่างเช้งของสีน้ำเงินเนี่ยนะครับทวีความโดดเด่น ขึ้นมาอย่างสุด
ค่ะ
ครับ
ๆนะครับซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับสีส้มนะครับเพราะพวกสีส้มเนี่ยวันที่7นี่ก็ล้มหายตายจากแน่นอน
ครับ
นะครับก็เตรียมไปจดพรรคใหม่ได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนการนำระหว่างขั้ว
อืม ครับ
อนุรักษ์นิยมด้วยกันโดยแท้
ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งผมเคยบอกแล้วไงฮะว่า
ครับ
ตอนที่ผมบอกว่าคุณสมชายจะเป็นประธานวุฒิ นะครับเพราะผมมั่นใจว่าระบบประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการเลือกวุฒิของนายใหญ่เนี่ยท่านจะมีประสิทธิภาพดีเหมือนเดิม
ครับ
แต่ที่ไหนได้ครับโอ้โหพอเห็นสภาพแล้วขนาดท่านนายกสมชายต้องไปขอคะแนนเองเนี่ยผมก็รู้แล้วว่า ลูกน้องนายใหญ่ที่อยู่ในพรรคเนี่ยมือไม่ถึงจริง
อืม
อืม
ๆผมถึงได้เสนอนายใหญ่ว่านายใหญ่ครับนายใหญ่ต้องมีมือดีๆไปนั่งทำงานประจำที่พรรคแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกเสนาบดีที่มานั่งลอยหน้าลอยตากันในครม.เนี่ยพวกนี้มือไม่ถึงในการเมืองสมัยใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยแล้ว เราก็ได้เห็นใช่ไหมฮะคุณเป้งคุณแอนว่า
ครับ
พอนายใหญ่พลาดเรื่องคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ปุ๊บเนี่ยจากเกมรุกดีๆวันนี้กลายเป็นตั้งรับเลย
อืม
อืม
กลายเป็นตั้งรับเลย นะครับเพราะนั้นวันนี้นายใหญ่ก็ต้องรีบผลักดันดิจิตอลวอลเล็ตออกมาให้ได้ก่อน
อืม
ครับ
นะครับซึ่งทราบว่าเดี๋ยววันที่24เนี่ยตามกำหนดการก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับก็คงจะมีการ
พรุ่งนี้ละ ใช่ค่ะ
จัดอีเวนต์แถลงข่าวกันใหญ่โตแหละ
ใช่แล้วก็เห็นว่าจะได้ตังตุลาค่ะ
นะครับ ฮะแต่นั่นมันคือเรื่องในเชิงผลงานแต่ว่าในทางการเมืองอ่ะต้องยอมรับว่า วันนี้เนี่ยนะครับนายใหญ่จะต้องไปพบคุณอนุทินถึงถิ่นคุณอนุทินเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่า
อืม
แสดงว่าบุคลากรซึ่งเป็นมือเป็นไม้ให้นายใหญ่เนี่ยมือไม่ถึงจริง
ค่ะ
ครับ โอ้
ๆนะครับนายใหญ่ครับ คงต้องหาคนใหม่ๆมาช่วยแล้วครับถ้านึกใครไม่ออก นะครับโทรมาถามผมก็ได้ผมจะนำเสนอให้
โอ้โห
พร้อมเป็นที่ปรึกษาเลยเหรอคะอาจารย์
จะ
ผมคงไม่เป็นที่ปรึกษานายใหญ่ครับแต่ว่าผมอาจจะเสนอให้ได้ว่าคนไหนที่จะ
<laughs>
ทำหน้าที่ได้ดีกว่าพวกลูกน้องนายใหญ่ซึ่งรับไม่อยากบอกเลยนะรับคำสั่งไปรับทรัพยากรไปแล้วแต่เอาไปละลายน้ำแล้วไม่
ค่ะ
ครับ
ได้ผลนะครับนายใหญ่ทราบดี
โอ
ค่ะ
้
อาจารย์ขอนิดนึงค่ะถ้าหากว่าได้อย่างในส่วนของประธานวุฒิสภาได้มาและสายสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
รองประธานสองคนถ้าสมมติได้สายสีน้ำเงินอีกซึ่งดูท่าทางแล้วก็น่าจะเป็นแบบนั้นดีลแรกที่จะทำในช่วง2เดือน3เดือนนี้ในฝั่งของเพื่อไทยที่คิดว่าเขาน่าอย่างในส่วนของนายใหญ่เนี่ยคิดว่าเขาจะทำเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องอะไรคะที่แบบต้องเข้าไปใกล้ชิดสนิทสนมหรือว่าผูกสัมพันธ์ที่ดีกับทางฝั่งของคุณอนุทินเนี่ยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ โอ้ยก็วันนี้นายใหญ่ก็ถอยเรื่องกัญชาแล้วนี่ครับอันนี้ดีลแรกที่เกิด
ค่ะ
อืม
ขึ้นแล้วเลยเมื่อเช้านี้เอง
ค่ะ
นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็ต้องไปเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตแล้วครับเพราะว่างบพอผ่านจากสสแล้วก็ต้องเข้าสว
อา ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าจบเรื่องกัญชาได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่จะผ่านสวเนี่ยผมก็เชื่อว่าทางภูมิใจไทยก็คงไม่มีปัญหา
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ที่แน่ๆที่นายใหญ่เนี่ยอยากได้แต่ผมมั่นใจว่าเนวินสภาเขาคงไม่ให้ก็คือนายใหญ่ก็คงอยากจะเข้าไปแจมเรื่องการแต่งตั้งองค์กรอิสระ
อ๋
อ๋อ
นะครับเพราะว่าคุณเป้งกับคุณแอนก็ทราบดีว่าช่วงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโอ้โหหากันเป็น10ตำแหน่ง
อ แล้ว
นะครับ
ครับผม
เดือนหน้าด้วยค่ะเดือนหน้าสิงหาคมที่คุณทักษิณจะได้เหมือนกับกลับมาไม่รู้จะอยู่ในตำแหน่งอะไรยังไงอันนี้จะอยู่ในดีลด้วยไหมคะ
แล้วแต่ ฮะ ครับ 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 ครับของนายใหญ่เนี่ยครับตำแหน่งที่เหมาะที่สุด ในตอนนี้เนี่ยนะครับคือผู้จัดการรัฐบาลครับ
โห
นะครับเพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยซึ่งเคยหลายท่านคิดว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยอันนี้ผมเรียนตรงๆครับด้วยความรักและเคารพคือ
ครับ
ถอยไปนะครับมือไม่ถึงจริง
ครับ
ค่ะ
ๆคือถ้า
อืม
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาเอ่ยกับนายกว่าไม่สบายใจแล้ววิธีเคลียร์ของท่านคือโทรศัพท์ไปเนี่ยอันนี้ผมว่าท่านสอบตก
อืม
อ๋อ
เพราะว่าผู้จัดการรัฐบาลนะครับมือโปรอย่างบรรหารศิลปอาชาสนั่นขจรประสาทหรือสุเทพเทือกสุบรรณผมไม่ทราบคุณภูมิธรรมเคยเห็นท่านทำงานหรือเปล่าแต่ผมเคยเห็น
อืมอืมอืม
นะครับ ผมจะบอกว่า ทั้งสามท่านเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานแบบนี้
อืม
ครับผม
นะครับแล้วทั้งสามท่านเนี่ย ก็จะมีวิธีการในการประคับประคองรัฐบาลให้เดินหน้า ไปได้ด้วยไม่ใช่ด้วยวิธีการไปเคลียร์กันทางโทรศัพท์
ครับ อ๋อ
นะครับและด้วยความอ่อนด้อยของคุณภูมิธรรมนี่แหละนะครับนายใหญ่ถึงต้องบุกไป
ครับผม
ปากช่องด้วยตัวเอง
ทำเอง โอ้ครับผมแต่เมื่อกี้เหมือนอาจารย์ครับ
นะครับเพราะนั้นตำแหน่งไหนก็ไม่เหมาะเท่าตำแหน่งผู้จัดการรัฐบาลครับตอนนี้
โอ้โหแต่เหมือนอาจารย์ guideline ไปแล้วว่า ถ้านายใหญ่อยากจะแก้เกมกลับมานี่ต้องปรับทัพบุคลากรใหม่หมดเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ประมาณ อืม
ซึ่งถ้านายใหญ่ คิดว่าความคิดเห็นผมเนี่ยนะครับพอจะเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
ผมก็ยินดีจะแนะนำนะครับแต่ไม่ต้องมาชวนผมนะครับเพราะผมไม่ไปนะครับ
ครับ <laughs>
ขอเป็น commentator นะครับให้กับ 100.5 ไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ก็น่าจะประมาณนี้ครับเวลาเหมาะสมพอดีครับอาจารย์
ครับผม
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
อาจารย์ธนพรศรียากูลนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายค่ะ
ครับผม